อันนี้คือโจ๊กไก่ โจ๊ก
ปลากระพง
ปลากระพง ปลาท่องโก แล้วก็โจ๊กหมูใส่ไข่นั่นเอง ดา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  เรามาแวะปั๊มระหว่างทางกันนิดหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะมา กินกาแฟอเมซอนกันของโปรดของที่บ้านนะคะ ก็คือมันอยู่ตามปั๊มมันหาง่ายนั่นเอง เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปจังหวัดลำปางกันนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นจังหวัดที่เกิดของNiraNotttนะคะ แล้วก็เป็นจังหวัดที่ คุณแม่เกิดแล้วก็โตที่นั่นนะคะ เราจะกลับไปทำบุญนะคะ ให้กับคุณตาคุณยายแล้วก็เหล่า ญาติๆทั้งหลายนะคะเราไปลองดูกันดีกว่านะคะว่า วันนี้กิจกรรมวันนี้จะเป็นยังไง แต่ตอนเย็นเราก็จะกลับมาเชียงใหม่นะ ทุกคนตอนนี้เราถึงนะคะที่ข้างๆแล้วนะคะ เป็นวัดศรีก้ำเป็น ข้างๆเดี๋ยวเราจะเข้าไปอีกทีหนึ่งนะคะ ทุกครั้งที่มาลำปางเนาะก็จะมาทำบุญที่นี่นั่นเองว่าบุพการีเราก็จะอยู่กันแถวนี้นั่นเอง นี่คือร้านป้าเนียนนั่นเอง เขาก็จะให้ ลวกผักด้วยตัวเองทือดึง นะ เขาก็จะมีเนี่ยผักให้ลวกเองนะคะ แม่ก็ลวกไปค่ะ เราก็ไม่กินนะคะ เพราะเราไม่กินผัก เป็นก๋วยเตี๋ยวบ้านต้าไม่มีสาขาอื่นที่เดียวเท่านั้น เธอดึง
ได้กับคนอีสานเป็นอยู่ได้
เนี่ยเป็นน้ำพริกที่ไม่เผ็ด
คนเฒ่าอีสานเป็นอยู่นะ
เป็น signature ของร้านนี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็เส้นที่ไม่ใช่เส้นก๋วยเตี๋ยว
เส้นเปียก
แล้วก็อู้กันชนะ
เป็นไซส์คือครึ่งหนึ่งเส้นใหญ่อีกทีหนึ่ง ขนาดปันยังบอกให้ มากินได้นะ เมื่อกี้เราเพิ่งไปทานร้านตำขอนแก่นมาคุณพ่อคนอีสานว่ายังไงบ้างรสชาติ แซ่บ
ก็โอเคเอา9 เต็ม 10เลย
9 เต็ม 10คือแซ่บมากเผ็ดมากดีมากหวานไหมแม่
ไม่หวาน
ไม่ติดหวานด้วย
โอเคแม่ให้10
อร่อยจริงลองไป search ใน Grab ก็มีคือคิดดูว่า Grab อะเข้าร้านตลอดเวลาก็แสดงว่าแบบของเขาแซ่บดีจริงๆนะคะก็ใครอยู่ลำปางก็มาโดนได้เลยใครมาเที่ยวแถวนี้ก็อย่าลืมมาโดนนะคะ อร่อยมาก ได้เวลากลับเชียงใหม่แล้วค่ะทุกคนหลังจากที่เรามาโซยอาหารลำปางนะคะมาหาญาติๆนั่นเอง เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปหาอะไรกินต่อที่เชียงใหม่ค่ะ Let's go ถึงแล้วกับ ร้านที่เรารักมากๆมาแล้วต้องมาอีกนะคะคือ BrownCafe นั่นเอง ชอบมากรักมากอร่อยมากสาขาเชียงใหม่นี่มาคือดีสุดไปค่ะ
너무 아름다워 별빛에 물들어 너 나를 바라보며 멈춘 시간 밤새 빛을 내는 이 도시와 끝이 나지 않을 우리들의 이야기.
Hello my girl, 네 얼굴 지와 너와 안녕을 하고 걸어다녀 이곳저곳 구석구석 서울 한복판.
Flash we gonna be swim in the sky. Road 34 거리 거니러 걸어가고 Left right out 파스 끼고 cruising bike.
นี่เมนูโปรดของเราเองนะคะ
하늘 위 바다 위 우리는 항해할 거야 new way.
มีธรรมชาติดู สุดที่รักของเรา
이 도시와 끝이 나지
ขวาแล้วนะโอเค
우리들의 이야기.
ฮัลโหล อันนี้คือ Wow Signature หมายเลข2 ก็จะมี Bubble Tea อันนี้เป็น Brown Sugar อันนี้เป็นมันหวาน มันหวานในเผอิญว่า ไต้หวันเยลลี่ไม่มีก็เลยเปลี่ยนเป็นมันหวาน อันนี้เป็น มาอะไรสักอย่างมะพร้าว แล้วอันนี้ก็คือ taro ball โฟกัส taro ball นะก็คือเมนูนี้ที่เราเลือกนั่นเองทาดา อ่ะไป ล่าหมดเลย เป็นนมนั่นเอง ทาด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 า เอาเก็บไว้ข้างล่างเก็บไว้ให้ข้างล่างนะก็ได้ หมดแล้วเหรออ่ะ เรียบร้อยอ่ะ
너만 보면 yeah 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 yeah. 거기만 빼면 no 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 no. 자꾸 반대로 해. 나도 헷갈리는데 Love is the way. 나 자꾸만
ตลาดนี้เขาก็มีแบบของขายต่างๆเยอะมากนะคะ ก็สามารถมาเดินได้ที่วันนิมมานเนี่ยมาเดินเนาะเดินแป๊บเดียวนะได้มาหนึ่งชุดเลย เสื้อหนึ่งตัวแบบ ก็คือราคาถูกดีนะคะ มีความอาร์ตมีอะไรแปลกๆด้วยนะ ใครมาเที่ยวก็อย่าลืมแวะมานะคะ
너만 보면 yeah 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 yeah.
จากเราเดินไปเดินมา <laughs> เราก็ยังไม่หิวขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะกลับมากิน MemorizeBrownie นั่นเอง เมนูที่เราสั่งรอบนี้จะเป็น มันเป็นชื่อร้านเลยอะ MemorizeBrownie นะคะ ก็เดี๋ยวมาลองดูกัน เพราะครั้งที่เรามาเมื่อวานนั่นเองมากินแล้วมันดีมากนะคะ เป็นร้านชื่อดังด้วยอะแบบ แกร็บอยู่หน้าร้านแบบ ตลอด แล้วก็จะมีคนถือกล่องแบบ MemorizeBrownie ตลอด เราจะมาลองกินอีกเมนูหนึ่งกันค่ะ
너만 보면 yeah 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 yeah. 거기만 빼면 no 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 no. 자꾸 반대로 해. 나도 헷갈리는데 Love is the way.
นะคะแต่ละชั้นเขาก็จะให้เป็นขวดเปล่ามา แล้วก็มาเติมน้ำแทนที่จะได้นำขวดนะ มันประหยัดพลาสติกนั่นเอง ทาดา โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นทริปวันนี้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นั่นเองก็ ขอบคุณที่ติดตามกันมาจนจบนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามคลิปวันพรุ่งนี้นะคะ ว่าพรุ่งนี้น็อตจะไปทำอะไรกันนั่นเองค่ะ บ๊ายบาย เด็กๆ บ๊ายบาย